จริงๆแล้วเราจะมีโครงการ มวยไทยรากหญ้าคือการจัดการแข่งขันมวยไทย ตั้งแต่ระดับจังหวัด มาสู่การแข่งขันระดับภาคและก็ประเทศ แต่เผอิญเกิดโควิดซะก่อนทำให้วงการมวยได้หยุดชะงักไปโดยเฉพาะเรื่องของการแข่งขันกีฬามวย เราก็เลยคิดกิจกรรมที่จะ รณรงค์เพื่อฟื้นฟูและสร้างภาพลักษณ์ศิลปะ แม่ไม้มวยไทย กระตุ้นให้เกิดกระแสการตื่นตัวผ่านโครงการนี้นะครับการจัดการแข่งขันมวยไทย ชั้นนำต่างค่ายนะครับซึ่ง น้อยครั้งที่จะได้มีโอกาสมาชกกันอย่างนี้ เพื่อกระตุ้นให้เกิดกระแสความนิยมที่ผมเรียนไปเบื้องต้นนะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ที่ ตะวันนานะครับ หลังโควิดนะครับก็เราก็ต้อง เข้าไป ช่วยเหลือ ฟื้นฟูนะครับส่งเสริมพัฒนา ให้กับบุคคลในวงการมวยทั้ง 7 ประเภทนะครับซึ่งวันนี้เองเขาต้องการความช่วยเหลือไม่แพ้วงการอื่นๆผู้ประกอบการ ทั้ง เป็นเจ้าของค่ายมวย ก็ต้องการความช่วยเหลือในเบื้องต้นปีนี้เราจะ ดำเนินการช่วยเหลือโดย จะแจกจ่ายอุปกรณ์การฝึกซ้อมให้กับค่ายมวยที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับโปรโมเตอร์หรือว่าผู้จัดการแข่งขันซึ่ง เราถือว่าใน วงการกีฬาเองทุกๆกีฬากลไกการแข่งขันเป็นกลไกที่สำคัญที่สุด จำเป็นต้องส่งเสริมให้มีการแข่งขันนะครับเราก็มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลือโปรโมเตอร์นะครับให้จัดการแข่งขันในระดับจังหวัด ทุกๆจังหวัด76จังหวัดนะครับปีนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยโดยสำนักงานมวยจะเข้าไปช่วย สนับสนุนบางส่วนที่จำเป็นในการจัดการแข่งขันเช่น ค่าตัวนักมวยค่าตอบแทนกรรมการหรือแม้แต่ การจัดสร้าง สนามชั่วคราวก็มีความจำเป็นในการจัดการแข่งขันตอนนี้การกีฬาก็จะเข้าไปช่วยบางส่วนเพื่ออะไรครับเพื่อให้บรรดาโปรโมเตอร์ได้มีแรงเข้ามาจัดการแข่งขันซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะให้วงการมวยขับเคลื่อนไปเข้าสู่ภาวะปกติได้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราจะทำในการฟื้นฟูนะครับรณรงค์สร้างกระแสความตื่นตัวให้กับวงการกีฬามวยไทยต่อไปในปี 2564 ครับ